ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเจ้ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด comeback ครั้งที่เจ็ดอัลบั้มชุดที่เจ็ดมาทั้งวันทั้งคืนทุกเวนเจ็ดเอ็ดเจ็บไปเจ็บมายังไม่เข็ดกลับมาอีกทีเพราะภาระยังไม่เสร็จเห็นเด็กแรปกันทั่วบ้านทั่วเมือง เอช เอ็น comeback ทำให้รักสั่นสะเทือนจะมีข่าวสดมีเรื่องจริงไม่บิดเบือน เอส ยู เอ็น กลับมาเตือนเดี๋ยวจะเฮาไม่เตือนสายสัตว์ แรปแล้วไม่ได้แรปแค่เจ็ดปีบอกให้ดีเจว่าวันนี้คืนดี อยากจะปาร์ตี้ต้องตีเจ็ดวันล่องเจ้าพระยาและสตีเจ็ดลำเอาแบบขำๆผมก็แค่เล่นคำ ขอมือหน่อยแล้วเฮ้เฮ้เฮ้ one two ที่ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเท่ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเท่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด เอายกมือ ขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วเขาไม่เคยหลงเม็ดและเขาไม่เคยพูดเท็จกับใครขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่มีเจมาเสร็จไม่มีการโอนไม่มีวุ่นวายขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่ต้องใช้รถวิ่งไม่ต้องเติม ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วเขาไม่มีคาร์บอมมือบอมโกนบอมให้คนต้องตายขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่มีเวทีม็อบมีแต่เวทีกอล์ฟแสนสบายขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่ต้อง S E S A S ให้แมนจำได้ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วเขาไม่เล่นแคมป์เขามีวีแชทให้เล่นได้ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วไม่ต้องหวยบนดินใต้ดินทำยังไงก็เอาขึ้นมาขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด ผมรู้ว่าคุณชอบเจ็ด เดี๋ยวจะขอเสียงฝั่งนี้ก่อน Say ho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  ดีมาก สโนไวท์ทั่วแสนจะสวยพอถึงคราวต้องสวยก็ต้องกดกด รักก๊อฟชอบก๊อฟที่ก๊อฟต้องอยู่ก๊อฟกูเรียกูดีสนิทช่องเจ็ด สุวนันท์น้องนุ่มวรนุชก็ไม่เคยจะหลุดออกไปจากหนังช่องเจ็ดแข่งรถแข่งเจ็ตสกีได้แชมป์โลกทั้งปีก็ยังต้องใช้เบอร์เจ็ดโตโยต้ามิชิต้ มันสูแต่ถ้าผู้หญิงแต่ไม่รู้ก็คงต้องซีรีส์เจ็ดสร้างบ้านเมืองสวยสดใสเกตุทอมใครๆก็ต้องใส่มือพันเจ็ดเซ็กซี่สุดเซ็กซี่ J R S U N T I ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดจ้า ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด